อ่ะ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเทอร์โบนะครับ ว่า ทำไมต้องใช้เทอร์โบ ช่างบิ๊กนะครับ เดี๋ยวก็เราจะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้นะครับ เพราะว่า เพราะเราจะมาพูดให้ฟังว่าทำไมเราถึงต้องเลือกใช้เทอร์โบอู่ช่างบิ๊กนะครับ นี่ก็ ตัวนี้เป็นเทอร์โบโครงซิ่งครับโครงซิ่งสเต็ปสองนะครับ ตัวนี้บางคนก็ว่าเอ่อทำไมต้องโครงซิ่งนะครับอ้าวก็ ชอบครับชอบชอบเสียงครับชอบเสียง ชอบเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นโครงซิ่งสเต็ปสองนะครับ ตัวนี้ เป็นโบเอ่อ โครงซิ่งนะครับ ตัวนี้เป็นของสุดของทางอู่ช่างบิ๊กนะครับ ตัวนี้ ก็ ตัวนี้ก็ จะมาบอกนะครับจะมาพูดเนาะพูด ว่าทำไมเราต้องเลือกใช้ เอ่อของอู่ช่างบิ๊กนะครับ ในเมื่อเอ่อเอ้าผมผมดูราคามาหมดแล้วนะครับ ก็ เอ่อราคา เทอร์โบช่างบิ๊กเอ่ออู่นี้อู่ช่างบิ๊กจะจะราคาค่อนข้างสูงนะครับ สูงสูงกว่าเขาเลยนะครับ เพราะว่า แต่ว่าสูงแพงแต่จบอะเอา ง่ายๆครับแพงแต่จบก็ เลือกเอานะครับ เลือกเอาแพงแต่จบ ผมชอบนะครับ ชอบ ผมชอบอะไรที่มันแพงๆแล้วมันจบอะไม่ต้องมีรอบสองนะครับ ชอบนะครับ ชอบเป็นคนที่ชอบอะไรแพงแต่จบนะครับ ก็ถ้าเทียบกับเอ่อ ถ้าเทียบกับเอ่ออะไรอะ มันมันมันแล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับ แต่ผมเลือก ของช่างบิ๊กนะครับ ชอบครับชอบความชอบส่วนตัว ก็ติดตามเอ่อผมติดตามช่างก็มาประมาณโอ้นานนะครับ ตั้งแต่รถผมออกมาได้ ปีสองปีอะคันนี้ ผมติดตามมานานเลยครับ นาน ก็ติดตามมาเห็นคลิปแกก็ติดตามนะครับ ตอนนี้ชอบชอบมากนะครับ ชอบ ชอบอูช่างบิ๊กมากนะครับ ชอบตั้งแต่หนุ่มโบอ่ะ วี จี เอส ของแกน่ะ ชอบนะครับ ชอบจนมานี่แหละ จนมาถึงนี่แหละ ได้รุ่น top top เอ่อ จนมาถึงเอ่อ ได้เทอร์โบของซิ่งมานะครับ เราก็เลือกที่ของซิ่งนะครับ เมื่อ ตอนผมสั่งเขานะครับ ตอน ตอนตอนผมสั่งอ่ะ ผมสั่งเอ่อโครงซิ่งสเต็ปหนึ่งนะครับ สเต็ปหนึ่ง ผมสั่งโครงซิ่งสเต็ปหนึ่งนะครับ ตอนผมสั่งผมสั่งโครงซิ่งสเต็ปหนึ่งเอ่อ พอ พอผมดูคลิปไปดูคลิปมานะครับ เปลี่ยนใจนะครับ ผมก็เลยเอาของซิ่งสเต็ปสองมานะครับนี่ เอ่อมันจะได้เอ่อมันต่างกันที่ความเอ่อเสียงแล้วก็หอนนะครับ แค่นั้นเอง โครงซิ่งสเต็ปสองมันหอน เพราะกว่านะครับ มันหอนเพราะกว่า ยิ่งยิ่งร้อนยิ่งหอนนะครับ ตัวนี้ โบตัวนี้นะครับ แรงนะครับ แรงชอบนะครับ ชอบ คือใครกำลังหาเทอร์โบอ่ะผมแนะนำเลยนะเนี่ย ตัวนี้นะเทอร์โบนี่แหละครับ จบนะครับ จบ เออเราก็ศึกษามาหมดแล้วนะครับ ศึกษาจากช่างบิ๊กมาหมดแล้ว เพราะว่าผมก็ดูคลิปแกมาตลอดนะครับ ก็โบ วี จี เอส กับโบโคงซิ่งมันก็ต่างกันแค่เอ่อ มันต่างกันเอ่อ ถ้าลงลงนาน้ำนะครับ ลงนาน้ำลงนาหล่มช่างบิ๊กเขาบอกว่าเอ่อ ช่างบิ๊กเขาบอกว่าเอ่อไอโครงซิ่งเนี่ยโครงซิ่ง มันจะ มันจะลงลามันมันจะหนีลมได้ดีกว่ากันนะครับ ก็เลยผมก็เลือกอะไรครับ แบบผมอยากจบจบอะ อยากแบบจบจบเลยอะคือนาลมก็ได้นาแห้งก็ได้อย่างเงี้ยนะ แต่เรื่องเสียงเอ่อช่างบิ๊กเขาว่า เสียงดังนะครับ ผมเห็นช่างบิ๊กเขารีวิวว่าเสียงดังนะครับ แต่ รถผมมันใส่เอ่อรถผมอ่ะมันเคยใส่ท่อลั่นมานะครับ เสียงแค่นี้ครับ ไม่ดังนะครับกำลังเพาะเลยกำลังหวานเลยครับตัวนี้ ผมก็แนะนำนะครับ แนะนำ ใครอยากจบๆนะครับ จบๆก็อู่ช่างบิ๊กเลยครับ จบแน่นอนนะครับตัวนี้ แล้วเอ่อช่างบิ๊กก็ คุยดีนะครับ พูดดี เออดูมันทำ ช่างเอ่อเป็นช่างที่ดูแลตลอดนะครับ ดูแลตลอด เรารถเป็นอะไรก็เทอร์โบมีปัญหาอะไรก็ทักไปถามแกได้นะครับ สอบถามได้ บางคนผมเห็นคลิปว่าทำไมต้องโคงซิ่งเอ้า ก็มันชอบครับ ใจมันรัก ก็คือศรัทธาที่ไหนก็ทำที่นั่นแหละครับ แต่ผมศรัทธาอู่นี้นะครับ สุดยอด ชอบนะครับ ชอบชอบมากนะครับ คือดูมาโอ้ดูมาสี่ห้าปีอะ ดูคลิป ผมดูมาสี่ห้าปีเลย ดูตลอดนะครับ ดูตลอด ดูตลอดนะครับ ติดตามมาตลอดนะครับ อู่ช่างบิ๊ก ก็เป็นโบที่ เอ่อใช้งานหนักได้นะครับ ตัวนี้ แรงนะครับ แรง ใครอยากจัดก็จัดเลยครับนี่ เสียงก็ประมาณนี้เลยครับ ยิ่งร้อนยิ่งยิ่งร้อนยิ่งหอนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นท่อสามนิ้วนะครับทรงข้างนะครับออกข้าง อันนี้ก็สั่งมาติดเองนะครับ สั่งมาติดเองนะครับ ก็ราคาเทอร์โบก็ เอ่อราคาเทอร์โบรวมท่อนะครับ รวมท่อหมดเลยก็ สองหมื่นสองสองหมื่นห้าร้อยนะครับสองหมื่นห้าร้อยท่อสามนิ้วนะครับ แล้วก็แถมสปริงให้ด้วยนะครับ แถมสปริงของสูตรช่างบิ๊กให้ด้วยนะครับ ก็ โอเคนะครับ ชอบชอบมากเลย ชอบมากชอบมาก ฮ่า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 เบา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 มึงอย่ามุดไปเยอะครับ เนี่ยถ้ามุดแบบเนี้ยถ้าถ้าท่อออกทรงเดิมนะครับ จะมุดได้ไม่ลึกขนาดนี้นะครับ แต่อันนี้ลึกเอ่อ เข้าได้นะครับ เข้าได้เพราะว่าท่อมันมันมันก็ ขยับเข้ามาอีกเนาะ ก็สำหรับผมผมว่าผ่านนะเทอร์โบเนี่ยชอบ เพราะว่าก็รอดูระยะระยะยาวๆนะครับ รอดูระยะยาวนะ อืมได้ได้ได้ ก็รอดูระยะระยะยาวๆนะครับ ว่าเอ่อมันจะมีปัญหาอะไรหรือไม่ แต่ว่า เท่าที่ดูมาทุกคันนะครับ ไม่เคยมีคันไหนมีปัญหา ไม่ค่อยมีปัญหานะถ้าติดเทอร์โบตัวนี้ ตอนแรกว่าจะเอา วี จี เอส นะครับ มัน วี จี เอส มันผมชอบ จริงๆก็ชอบนะครับ มันหอนหอนดีนะครับ ยกหอนยกหอนชอบนะครับ แต่ว่า ช่างบิ๊กมันช่างบิ๊กก็ แกก็ ก็ดูดูคลิปช่างบิ๊กนะครับ ผมก็ดูคลิป ก็ ผมว่าจบจบเลยตัวนี้เลยครับ รุ่นท็อปท็อปอันนี้รุ่นท็อปของเขาเลยนะครับนี่เทอร์โบตัวนี้ ก็เหลือแค่ กองกองใบพัดนะครับ ก็เหลือกองใบพัด เดี๋ยวก็ หาเงินใส่ไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าอีกนานอยู่ก็อีกนานอยู่ครับ กว่าจะได้ลงนาก็ ก็รถผมเอามาใช้แต่ไถนานะครับไถนาอย่างเดียวไถนาปั่นนาอย่างเดียวนะครับ ก็น้อยนะครับ ที่จะเจอนาหล่มก็ ถ้ามันมีปีไหนก็นาหล่มโอ้เพราะว่าบ้านผมมันมีแต่ดินทรายนะครับ น้อยนะครับ ที่จะเอ้ย ก็ มันก็ นาหล่มก็มีบ้างนะครับ มีบ้าง แต่ว่าถ้าถ้าฝนมาบ่อยๆเลยเนี่ยนาหล่มหมดเลยนะครับนาหล่มทั้งหมดเลยบ้านผม อืม ก็พูดไม่รู้เรื่อง เอ่อพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยนะครับ มัน ก็มันพูดแบบนี้เนาะ จะให้ทำไงครับ ก็จับใจความเอานะครับ เพราะว่าผมก็บ้าๆบอๆของผมอย่างนี้แหละ เทอร์โบนี่ก็เอ่อติดเองนะครับ ผมหาเงินติดเองนะผมไม่เคย ผมไม่เอาเงินพ่อแม่มาติดนะครับ เพราะว่าเงินที่ไถได้ก็ผมไม่เคยเอามาติดนะครับ ก็คนละส่วนกันเลย ก็ส่วนไถได้ก็คือส่วนของแม่นะครับ อันนี้ผมก็ อันนี้ผมก็หาเงิน หาเงินติดเองนะครับ ตัวนี้ ถ้าผมเอาเงิน ถ้าผมเอาเงินเอ่อค่าไถมาติดนะผมผมไม่ได้ติดตั้งนานแล้ว อันนี้ผมมัวแต่หาเงินติดเองนะครับ เก็บเงินไปเองติดเองนะครับ กว่าจะได้นะครับ ก็เงินค่าแรงก็ แม่ผมก็ไม่ได้เอากับแม่นะครับ เพราะว่าให้แม่ส่งงวดคันนี้นะครับ ก็คันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ติดเทอร์โบได้นะครับ ก็ทำอะไรก็ได้ ตัวนี้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอตัวลากันไปก่อนเนาะก็วันนี้ก็มารีวิวมารีวิวเทอร์โบให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมติดมาแล้วก็ก็ใช้งานมาหนักๆอยู่นะ ผมก็ดันมาตลอดนะครับ นี่นะ ก็สำหรับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าเนาะ บายนะครับ